เราก็มาดูพรบระเบียบข้าราชการต่อก่อนจะไปครูมาดูฉบับที่3นะครับ ระเบียบบริหารนะครับฉบับที่3ที่เห็นชัดเจนเนาะนะครับ ที่น่าสนใจคำที่1นะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนก่อนนะครับ รับเพื่อนก่อนครับ ฉบับที่3เนาะฉบับสุดท้ายสนใจนิดนึงนะครับ ข้อใดไม่ใช่การจัดระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการนะครับเหมือนข้อสอบเดิมเนาะนะครับเราจำได้อยู่แล้วว่าส่วนกลาง นะครับส่วนเขตพื้นที่การศึกษาในสถานศึกษาของรัฐที่จัดการศึกษาระดับปริญญาที่เป็นนิติบุคคล นี่บุกนะครับขาดคำว่าที่อันนี้ได้คะแนนแม่นอยู่แล้วกลางเขตยาแต่แม่นๆท่องดีๆ นะครับ ข้อที่3ในการแบ่งส่วนราชการในส่วนกลางของกระทรวงสาธารณสุขให้เป็นไปตาม นะครับ ตามอะไรครับตามพระราชบัญญัติตามพระราชกฤษฎีกาตามพระราชกำหนดตามประกาศกระทรวง นะครับ ข้อที่4ข้อใดไม่ใช่การแบ่งส่วนราชการในส่วนกลางจำได้เนาะสำนักงานรัฐมนตรีสำนักงานปลัดที่มีหัวหน้าส่วนขึ้นตรงต่อ นะครับ ข้อไหนครับอุดมไม่เกี่ยวนะครับ ข้อที่5นะครับ ข้อใดไม่ใช่นิติบุคคลตอบได้อยู่แล้วเบื้องต้นตอบสำนักงานรัฐมนตรีใช่ไหมครับ พวกนั้นใช่เนาะของเราเนาะเหลือ4ส่วน5ส่วน4กรมนะครับ ข้อ6นะครับไม่สังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เขาเขียนไว้ในระเบียบเลยนะครับข้อนี้นะครับนะ วิไลการอาชีพระยองวิไลสารพัดช่างบุรีรัมย์วิไล ประมงนะครับวิไลชุมชนปัตตานีชุมชนนะครับเน้นคำว่าชุมชนนะครับแยกไม่ได้สังกัด ข้อที่7นะครับสำนักงานเลขาธิการสภา อาจแบ่งส่วนราชการได้ตามข้อใดนะครับ นะตามทุกข้อเลยนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนก่อนนะครับ ตามอะไรนะครับตามเป็นสำนักอำนวยการสำนักบริหารสำนักต่างๆนะครับ นะครับ โอเคนะครับเป็นได้ทุกข้อนะครับทุกๆข้อ ข้อที่8นะครับ ผู้บังคับบัญชาข้าราชการรองจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและรับผิดชอบในงานสำนัก คือใครนะครับตลอดจนหมายถึงใครรัฐมนตรีช่วยว่าการศึกษาปลัดเลขา รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ก็คือตอบเลขาธิการต่างๆนะครับเลขานั่นเลขานี้นะครับ ข้อที่9นะครับ ผู้ใดไม่ใช่ผู้กระจายอำนาจนะครับอันนี้ในเล่มนี้เขาพิมพ์ผิดนะครับนะเราต้องพิมพ์ตรงนี้ว่าเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมนะครับนอกนั้นเขาใช้หมดอยู่เนาะรัฐมนตรีเลขาธิการสภาเลขาชีวะนะครับผู้ที่ไม่ใช่คือเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษานะครับอันนี้ผมพิมพ์ผิดขอโทษด้วยนะครับ ข้อที่ 10นะครับการกระจายอำนาจและการจัดการศึกษาทางด้านวิชาการงบประมาณบุคคลกระจายไปทุกที่ยกเว้น นะครับกระจายไปกรรมการเขตนะครับสำนักงานเขตสถานศึกษาไม่ได้กระจายไปกสจ.นะครับ ข้อที่ 11นะครับ การรับมอบอำนาจในการบริหารราชการของผู้อำนวยการหรือผู้ว่าราชการเกี่ยวข้องกับข้อใดมากที่สุด นะครับการรับมอบอำนาจในการปฏิบัติราชการ นะครับเราได้รับจากใครมากที่สุดเกี่ยวกับใครครับ ก็ต้องเกี่ยวกับเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับ12นะครับเหตุผลที่เขาประกาศนะครับก็คือมีการกำหนดโครงสร้างขึ้นมานะครับก็เลยจะต้องแก้ไขตัวนี้ นะครับ